เวลาอาจจะมีค่ามากกว่าสำหรับคนบางคนก็ได้
จริงๆหลักการของเงินกับเวลาเนี่ยครับมันไม่ได้มีหลักการแยกหรอกครับเราเนี่ยทำงานเสียเวลาเพื่อแลกเงินในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเราเนี่ยควรใช้เงินทำงานแทนเราเพื่อที่เราจะได้มีเวลา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Wealth Being Podcast Podcast ที่จะช่วยทำให้คุณมีสุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้นคุณอยู่กับการเทพวัฒน์ครับ
สวัสดีครับและผมดอนวรดอนครับผม
โอเคครับผมวันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งท่านเข้ามาร่วมสนทนากับเรานะครับกับคุณดอนนะครับผมคุณดอนเนี่ยต้องแนะนำก่อนว่าเขาจะเป็น speaker แล้วก็วิทยากรหลักให้กับงานของ The Van หลังจากนี้ด้วยนะครับก็เชื่อว่าจะมีอะไรดีๆเนี่ยนับจากนี้เต็มไปหมดเลยแน่นอนนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของมูลค่าของเงินและก็มูลค่าของเวลาผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเวลาก็มีค่าแล้วเงินก็มีค่าอยากจะมาคุยกับคุณดอนเนี่ยในฐานะของคนที่จบด้านวิศวะทางการเงินมาเนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมี logic หรือมีหลักการยังไงบ้างและจริงๆแล้วอารมณ์กับเรื่องของเงินมีผลต่อการตัดสินใจและความมั่งคั่งยังไงบ้างนะครับอยากจะเริ่มจากคำถามแรกเลยนะครับกับคำถามว่าเงินกับเวลาเนี่ยอันไหนมีมูลค่ามากกว่ากัน
อืม เราต้อง เป็นคำถามเชิงปรัชญานิดนึงครับข้อนี้เพราะว่าผมมองเห็นถึงความย้อนแย้งนิดนึง กับการชั่งน้ำหนักระหว่างเวลากับเงินอะไรมันสำคัญกว่ากันเพราะว่าบางคนครับก็พูดว่า เราเนี่ยทำงานเสียเวลาเพื่อแลกเงิน ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่า เราเนี่ยควรใช้เงิน ทำงานแทนเราเพื่อที่เราจะได้มีเวลาเหมือนกับเอาเงินไปซื้อเวลาเพื่อให้มีเวลามากขึ้น
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้ว ใครถูกใครผิดนะครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ ผมมองว่าจุดตรงนี้มัน แตกต่างกันแล้วแต่คนครับ
อืม
พี่กันคิดว่าไงบ้างครับคิดว่า
พี่ว่ามันขึ้นอยู่กับ status ของชีวิตณตอนนั้นนะสมมติว่า
อืม
ณตอนนี้เราเองเนี่ยอยู่ในช่วงที่อาจจะเพิ่งกลับมาทำงานใหม่หรือมีภาระข้างหลังที่ต้องใช้เงินน่ะ
อืม
ร่างกายของเราแรงของเราเนี่ยมันก็ควรจะต้องเอาไปแลกเพื่อให้ได้เงินกลับมาก่อน
อืม
มันคงไม่ใช่ในลักษณะที่ว่าวันนี้เออเงินก็ยังไม่ได้พอใช้นะแต่รู้สึกว่าไม่อยากขยันอยากมีเวลามากขึ้นอ้าวแล้วแบบนี้มีเวลาเยอะแล้วจะเอาอะไรกิน
ครับ ครับ
หรือในขณะที่บางครั้งเนี่ยทำงานไปสักพักนึงหรือมีปัญหาสุขภาพเริ่ม หาเงินได้ไม่เท่าเดิมออกแรงได้ไม่เท่าเดิมเนี่ย เวลาอาจจะมีค่ามากกว่าสำหรับคนบางคนก็ได้
อืมครับผม
ผมว่าคำถามเรื่องนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็สามารถชวนคนในคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับท่านเนี่ยคิดว่าเงินกับเวลาอันไหนมีความสำคัญมากกว่ากันใช่ไหม
ครับผม
ทีเนี้ยอยากรู้ในมุมของวิศวะทางการเงินหรือว่าหลักการต่างๆเนี่ยให้คุณดอนได้ลองแนะนำหน่อย
จริงๆหลักการของเงินกับเวลาเนี่ยครับมันไม่ได้มีหลักการแยกหรอกครับเรียกว่าเป็นหลักการที่สัมพันธ์กันมากกว่า
อืม
ว่าใช้เวลาอย่างไรให้คุ้มค่า ที่สัมพันธ์กับเงินของเรามากที่สุด หรือว่าเป็นเรียกได้ว่าค่าเสียโอกาส
อืม
อะไรทำนองนั้นมากกว่าครับ ซึ่ง
อ่า
ถ้าเราวนกลับมาที่หัวข้อว่าเงินกับเวลาเนี่ยอะไรมีค่ามากกว่าใช่ไหมครับ จริงๆมีการ research หรือ study ของ ยู ซี แอล เอ นะ University of California และก็
อืม
Los Angeles นะครับที่ทำบททดสอบกับจำนวน sample อยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย คนนะว่าระหว่างเงินกับเวลาเนี่ยเขาเลือกอะไร
อืม อืม
ซึ่งบทบทสัมภาษณ์หรือว่าการทดสอบเนี่ยก็ออกมาว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของคนที่ถามเลือกเงิน
เลือกเงิน
แต่ว่าแต่ในทางกลับกันนะครับ ส่วนใหญ่คนที่เลือกเงินเนี่ยจะมีค่าความสุขน้อยกว่าคนที่เลือกเวลา
อืม
พี่กันคิดว่าเพราะอะไรทำไมคนที่เลือกเงินเนี่ยเขาถึงมีค่าความสุขที่น้อยกว่าครับ
เพราะเขาเอาแต่พลังงานไปโฟกัสกับการหาเงินปะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความสุขมันไม่ได้มีแค่แบบเราต้องรวยเราต้องหาเงินได้เยอะต้องมีรายได้เป็นวินาทีถูกไหม
อืม ใช่ครับ
อืมอืม
จริงๆเคยมีคนดังระดับโลกเคยพูดไว้เหมือนกันนะจิมแคร์รี
อืม
ไม่ทราบว่าทุกท่านรู้จักหรือเปล่านะครับที่เป็นนักแสดงชื่อดังท่านหนึ่งเขาก็เหมือนได้พูดให้สัมภาษณ์ไว้ประมาณว่าหลายๆคนเนี่ยชอบคิดว่าเงินสำคัญที่สุด
อืม
ต้องลองให้คนคนนั้นน่ะมีทุกอย่างตามที่เขาอยากมีมีเงินมากพอเท่าที่เขามีแล้วสิ่งที่เขาจะเจอในจุดสุดท้ายถ้าเขามีเงินเป็นเป้าหมายจะกลายเป็นความว่างเปล่า
อืม
พี่กันเห็นด้วยกับคำคำพูดของจิมแคร์รีไหมครับ
อืมมีผลอยู่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อความสุขบางครั้งมันไม่ได้ถูกกำหนดด้วยจำนวนเงินอย่างเดียวเพียงแต่ว่าด้วยค่านิยมแล้วก็โลก
อ่าครับ อืม
มันก็ขับเคลื่อนด้วยเงินนั่นแหละ
อืมเห็นด้วยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดมันไม่ควรจะเป็นการที่แบบสุดโต่งไปเลยว่าฉันจะไม่เอาเงินเงินไม่ใช่ทุกอย่างอ่ะแต่มันคือความเข้าใจก่อนกลับมาที่วันนี้เนี่ยที่ดอนพูดเมื่อสักครู่เนาะเกี่ยวกับเรื่องของค่าเสียโอกาส
ครับ
ในภาษาของคนเทรดหรือว่านักลงทุนก็คือคำว่า fear of missing out ถูกไหม
ครับผม
อ่ะทีนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่จำนวนเงินที่เรามีแหละความพร้อมไม่พร้อมมันเป็นเรื่องนึงแต่มันคือเรื่องของการที่โอกาสมันเข้ามาในเวลานั้นน่ะแล้วมันก็น่าเสี่ยงในตอนนี้ดีแบบเนี้ยจริงๆแล้วการเป็น fear of missing out เนี่ยมันมีข้อดีหรือข้อเสียมากกว่ากัน
อืมต้องถามว่า fear of missing out เนี่ยผิดไหม
อืม
ส่วนตัวมองว่าไม่ผิดนะครับเพราะว่าก็คนเรากำลังจะสูญเสียโอกาส
ครับ อืม
สักอย่างหนึ่งที่เป็น opportunity cost อย่างหนึ่งเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีความกลัวหรือ emotion เราเป็นมนุษย์เนาะเราไม่สามารถแบบว่านั่งทนกับการสูญเสีย
อืม
ต่างๆได้ทั้งโอกาสหรือทั้งอะไรเพราะฉะนั้นผมมองว่าเป็นสิ่งไม่ผิดแต่ว่าก็ต้องดูในบริบทด้วยว่าการที่มีสิ่งที่เรียกว่า
อืม
fear of missing out เนี่ยในทางการเงินเนี่ยมันคุ้มค่าไหม
เออ
นะซึ่งจะมีตัวอย่างเช่นเรื่องฟองสบู่การลงทุน
อืม
นะอย่างเช่น คนที่รีบเร่งในการซื้อหุ้นสมมติมีหุ้นตัวหนึ่ง กำลังขึ้นโอ้โหเป็นข่าว ทุกคนแห่กันซื้อทุกคนซื้อเพราะว่า ตามเทรนด์กระแสว่ามาแรงตาม industry ต่างๆแล้วเนี่ยพอเราเห็นผลลัพธ์คนอื่นที่เขาซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วเขาอุ้ยเขาบวกกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
บวกแบบกี่เท่ากี่เท่า
อืมมันน่าดึงดูดไหม
แล้วเราเนี่ยอุ้ย เรากลัวจะเสีย
เออ
แบบอุ้ยถ้าเราพลาดอ่ะ
อืม
กลัวตกรถแหละครับง่ายๆภาษาเทรดเดอร์นะกลัวตกรถก็เลย
อืม อืม
เข้าไปเข้าไปซื้อหุ้นในจุดที่ หุ้นตัวนั้นหรือว่าสินทรัพย์นั้นกำลังจะอยู่ในจุดที่เขาเรียกกันว่าฟองสบู่หรือว่า
อ่ะ
มูลค่าณเวลานั้นไม่ใช่มูลค่าที่แท้จริงของมัน
อืม
ซึ่งอาจจะทำให้ ผลตอบแทนที่เราได้ ไม่มากเท่าที่ควรหรือว่าอาจจะไม่ได้
อืม
เลย ก็เป็นไปได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในมุมมองของข้อเสียเนาะเรียกได้ว่าเป็นดาบสองคมที่แรงมากๆของ
เออ
fear of missing out นะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าพูดถึงในชีวิตประจำวันพี่การคิดว่า fear of missing out นี่พบเห็นกันทั่วไปเยอะไหมฮะ
โอ้เยอะจริงๆยิ่งปัจจุบันนี้เนี่ยตลาดการเงินการลงทุนเนี่ยมันล่อตาล่อใจมากนะครับหลายๆคนก็เข้ามาในตลาดเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นทองคำสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆเนี่ยผมว่าอย่างนี้คนที่จะเหมาะกับ
อืม ครับ
การ fear missing out ได้ดีไม่ใช่เหมาะต้องต้องบอกว่า สามารถรับมือหรือไขว่คว้าโอกาสตรงนั้นได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความพร้อมเรื่องของทุนนะ
รับมือ อืม ครับ
แต่มันคือความรู้ที่มีด้วย
อืม
อย่างเช่น เรารู้แล้วว่าช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะซื้อสินทรัพย์บางตัวแล้วกันอ่ะสมมติสมมติทองคำ นะครับถ้าเรามีการ backup plan มาก่อนอยู่แล้วเรามีเงินพร้อมออมเงินพร้อมแล้วก็เข้าใจมันจริงๆอ่ะว่ามันยังสามารถไปต่อได้เนี่ยมันก็เป็นการไขว่คว้าโอกาสแบบเหมาะสม
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแบบเห็นเขาเด้งขึ้นมาแล้วไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนเลยสุดท้ายเราอาจจะติดที่ดอยก็ได้ไง
อืม อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
มีท่านผู้ชมทางบ้านมีบ้างไหมครับช่วงล่าสุดที่ผ่านมาว่า บิตคอยน์เพิ่ง all time high ไปใช่ไหม
อ่าใช่
เนี่ย fear of missing out อย่างหนึ่งนะฮะเพราะว่าผมก็อยู่บนดอยเหมือนกันนะครับ
อืม โอเค
อืมไปอยู่ไปกองอยู่กับเขาผมกลัว คนที่เขาลงทุนเขาเหงากัน
อ๋อ
ผมเลยไปอยู่ด้วยเฉยๆตอน all time high
โอ้ ดีมากเลยครับก็ขึ้นมาอยู่เป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับแต่ท่านจะอยู่บนเอ่อล่างเขานิดนึงถ้าเกิดว่าทำการบ้านมาดีใช่ไหม
อืมใช่ฮะ <laughs> ใช่ครับ
โอเคทีนี้เนี่ยคำว่า fear of missing out เนี่ยอย่างที่บอกเนาะมันมีเรื่องของเงินแล้วก็เวลาเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม
ครับ
ตามหลักการที่ผมได้ยินมามันคือคำว่า time value of money
ใช่ครับ
เออคำว่า time value of money เนี่ย ฟังภาษาแบบนี้มันดูเป็นศัพท์เทคนิคดูไม่น่าจะใช้กับชีวิตประจำวันได้อะครับ
อืม ครับ
มันสามารถปรับใช้กับชีวิตประจำวันเราได้ไหม
จริงๆมันอยู่ในชีวิตประจำวันเราทุกที่เลยนะครับ time value money เพราะว่าทุกวันนี้ที่เราใช้เงินกันในชีวิตประจำวันเนาะเราใช้เงินกันอยู่แล้วซึ่ง
อืม อืม
ถามว่า time value money เนี่ย เขาใช้บัญญัติหรือว่าใช้ define ว่าอะไรการที่ time value money เนี่ยมา define เนี่ยหลักๆเลยก็คือมูลค่าของเงินที่เราถือณตอนเนี้ย
อืม
กับเงินในอนาคต มีมูลค่าไม่เท่ากัน
อ่ะ
อืมท่าน ผู้ชมทางบ้านอาจจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้ออยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งก็เป็น หนึ่งในตัวแปรหลักของ time value money เหมือนกัน สมมุติง่ายๆว่าพี่กันมีเงินหนึ่งร้อยบาท
อืม
อีกหนึ่งปีข้างหน้ามูลค่าเงินหนึ่งร้อยบาทนั้นนะอาจจะไม่เท่าเดิม
อืม
ซึ่งปกติคนทั่วไปก็จะอ้าวก็ถูกแล้วสิครับ ก็เงินเฟ้อ แล้วอย่างอื่นล่ะครับ
อืม
ที่เมื่อกี้เราพูดถึงกันไป opportunity cost หรือว่าค่าเสียโอกาส
อืม
ค่าเสียโอกาสถ้าเราถือเงินไว้เฉยๆ มันก็จะมีทางอื่นที่เราสามารถทำได้เพื่อที่จะได้เงินถูกไหมครับ
อืม
ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจหลักของ time value money
อ่าโอเคมันขึ้นอยู่กับว่าเราอะเอาเงินไปลงกับตรงไหน
ใช่ครับ
ถ้าเราถือไว้เฉยๆตามกลไกเศรษฐศาสตร์เงินก็เฟ้อมูลค่าก็น้อยลงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราเอาไปลงทุนในธุรกิจในสินทรัพย์ที่เราเข้าใจว่ามันมีโอกาสที่จะเติบโตได้ในอนาคตมูลค่ามันก็จะมากน้อยเนี่ยไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าวันนี้เรามองว่าเงินที่เรามีอยู่ตามหลักการของ ที วี เอ็ม แล้วเขาจะบอกว่าเงินที่เราถึงณวันนี้มันเยอะเราอาจจะแบบไม่ได้เอาไปลงทุนหรืออะไรหรอกแต่มูลค่าณวันนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะดีกว่าในแง่ของแบบวันนี้เรารักษามูลค่าของมันไว้ได้
ครับ
ถูกไหมครับมันทำให้เราคิดแบบนี้ได้ไหมล่ะสมมติว่าเนี่ยเราก็กอดเงินของเราไว้เฉยๆนี่แหละหรืออาจจะใช้เงินฟุ่มเฟือยไปเลยวันนี้เพราะเราไม่ fear of missing out แล้วแต่เรา joy of missing out ใช้เงินวันนี้เลยได้ใช้เลยไม่ต้อง
อืม อืม
เอาไปวางไว้กับอะไรบางอย่างที่ไม่รู้ด้วยว่าจะงอกเงยหรือเปล่าอ่า
อืม ผมว่า joy of missing out เนี่ย ผมมองได้สองบริบทแล้วกัน
อืม
บริบทแรกคือความเลินเล่อ
อืม
ก็คือก็ฉันก็ไม่ได้เสียดายอะไรในการที่ไม่ได้ลงทุน
อืม
ฉันอยากใช้เงินวันนี้ นั่นคือความเลินเล่อ
อืม
ส่วนในอีกมุมมองหนึ่ง joy of missing out ก็คือฉันไม่ได้รู้สึกเสียดายในจุดที่ฉันเสียไป
อ่า
มันต่างกันเพราะว่ามันต่างกันอย่างเดียวเลยครับ คือเงินนั้นอะเราไปใช้อย่างไร
อ่าฮะ
อ่ะในมุมมองของความเลินเล่อก็คือเอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายถูกไหมครับ
อืม
แต่ในอีกมุมนึงที่ผมบอกว่า เป็นในอีกมุมมองหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเขาไม่แค่ไม่ได้เสียดายกับโอกาสที่เสียไปเฉย แต่เขาก็ยังรอคอยโอกาสใหม่ๆอยู่
อืม
ในการลงทุน
อืม
เท่ากับว่าความ healthy ของ Joy of Missing Out เนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดูเลินเล่อหรือดูไม่ใส่ใจปรับปล่อยปละละเลยซะทีเดียว
อ๋อ
แต่ผมมองว่าเป็นข้อดีของเทรดเดอร์ด้วยซ้ำนะครับ
อืม
เพราะว่าก็จะมีคำคำคำหนึ่งในวงการเทรดที่เขาบอกว่าการไม่เทรดก็ถือเป็นการเทรดอย่างหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมฮะนี่แหละครับคือ joy of missing out ในมุมมองของผม
อ๋อก็ถือสถานะอย่างหนึ่งไว้แหละแต่เราถือแบบไม่ได้ว่าถือไว้เฉยๆแต่เรารู้ว่าเวลาไหนควรที่จะหยุดเฉยๆหรือควรที่จะออกไม้หรือเอาเงินไปลงทุนเมื่อไหร่ถูก
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที วี เอ็ม อ่ะเขาไม่ได้บอกว่าให้เราเหมือนกับละเลยอนาคตนะแต่เราวางแผนปัจจุบันในวันนี้ให้ดีเพื่อที่จะได้มีทางรอดที่ดีกว่าในอนาคตถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
ผมจะยกตัวอย่างเป็นคอนเซปต์ใน ที วี เอ็ม หนึ่งในคอนเซปต์ใน ที วี เอ็ม แล้วกันนะครับ ในทาง Value Money เนี่ยจะมีคอนเซปต์ที่เรียกว่า two period model ซึ่งเป็นกราฟนะครับเกี่ยวกับการ saving กับ borrowing ซึ่งเป็น framework ทางเศรษฐศาสตร์อย่างหนึ่งละกันนะครับ เอาผมจะสรุปง่ายๆฟังก็คือ ในกราฟกราฟเนี้ยแต่ละบุคคลเนี่ยจะมีจุดจุดหนึ่งที่ทำให้สำหรับเขาแล้วอ่ะจุดจุดเนี้ยเกิดประโยชน์สูงสุด
อืม
แล้วมันจะแบ่งเป็นสองสองฝั่งเลยก็คือแกน x กับแกน y ถูกไหมครับ ซึ่งแกน x ก็คือการใช้จ่ายในอนาคตแกน y คือการใช้จ่ายณตอนนี้
อืม
ซึ่งคนเราเนี่ยจะมีจุดจุดหนึ่งบนกราฟเนี่ยที่จะเกิดความพึงพอใจสูงสุด
อืม
อาจจะโอเคใช้วันนี้เท่านี้อีกที่เหลือเนี่ยเก็บไว้ใช้ในอนาคต ไม่ว่าจำนวนของสองอย่างเนี้ยจะไม่เท่ากันหรือว่าจะมากจะน้อยเท่าไหร่เนี่ย แต่ละคนก็จะมีจุดตรงเนี้ยที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นจุดของ
อืม
balance satisfaction ของแต่ละคนนั่นเองครับ
อืมอืมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า balance ของแต่ละคนหรือแม้กระทั่งตัวเราเนี่ยสมมติเดินเข้ามาเลยเนี่ยคุณดอนผมนะ อยากวางแผนการเงินมากเลยแต่เงินก็ยังอยากหาอยู่อิสรภาพก็ยังอยากมีเนี่ยมันมีสูตรคิดคำนวณแบบจริงจังไหม
มีครับ สูตรคิดคำนวณของ ที พี เอ็ม เนี่ยมีซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในแขนงที่อยู่ภายใต้ของ ดี ซี เอฟ หรือว่า Discount Cash Flow
อืม
นะครับ ซึ่งก็จะมีการนำมูลค่าของเงินณปัจจุบันมาคิด
อืม
มีการนำมูลค่าของเงินเฟ้อ
อืม
และอย่างสุดท้ายครับ มูลค่าของอัตราดอกเบี้ย
อืมอืม
จะใช้ตัวแปรหลักๆสามอย่างนี้มาคำนวณเพื่อที่จะหาว่าความคุ้มค่าของเงินเราณปัจจุบันและในอนาคตที่คิดลดหย่อนมาแล้วจะอยู่ที่เท่าไหร่
อ๋อ
ซึ่งทุกท่านสามารถไปหาได้เลยครับตามอินเทอร์เน็ตนี่มีให้หาให้เจอได้แบบง่ายๆเลยครับเยอะแยะมีบางเว็บไซต์ก็จะมีมีมีมาให้กรอกเลยครับ แบบกรอกกรอกแล้วกดก็ออกมาเลย
อืม อืม
ออกมาเป็นอย่างนั้นเลย ซึ่งทุกวันนี้มันค่อนข้างเข้าถึงง่าย ก็แนะนำให้ทุกคนลองไปลองไปหากันดูนะครับว่าการสมมุติการลงทุนใช่ไหมฮะเราก็คิดดูว่าโอเค asset หนึ่งตีผลตอบแทนมาเป็นเป็นอัตรา interest rate แล้วก็นำไปใส่ในสูตร เขาก็จะหามาให้ว่าโอเค เราจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ในระยะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ จริงๆมันคือหลักในการเอาไปดูสินทรัพย์ในหุ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ซึ่งมันจะมีหัวข้อต่อเนื่องอีกเช่น การเปรียบเทียบการเลือกการลงทุนเนี่ยครับ ซึ่งก็มันจะมีกรอบเดียวกับ Time Value Money เลยครับ เป็นมาตรฐานเพื่อเปรียบเทียบโอกาสในการลงทุนในเขาเรียกว่าสินทรัพย์ที่แตกต่างกันเนาะอาจจะมีรูปแบบกระแสเงินสดหรือว่ากรอบเวลาที่แตกต่างกันก็ตามเนี่ยฮะเราสามารถหาโดยการใช้มูลค่าสุทธิ หรือว่า เอ็น พี วี
อืม
นะฮะหลายๆคนรู้จักในชื่อ Net Present Value
อืม
นะครับซึ่งเป็นตัวที่ชี้วัดมูลค่าปัจจุบัน ซึ่งคำนวณจากกระแสเงินสดที่คาดการไว้ทั้งหมดนะเป็นกระแสเงินสดเป็นกระแสรับนะครับที่คาดการไว้ทั้งหมดเนี่ยลบด้วยมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดที่จ่าย ซึ่งมันจะแสดงผลถึงศักยภาพที่เราจะสามารถทำกำไรได้นั่นเอง
อืม
อืมซึ่งก็จะมีอีกตัวแปรหนึ่งที่สำคัญก็คือ ไอ อาร์ อาร์ ครับ
อืม
แต่ถ้ารู้จักในชื่อของ internal rate of return หรือว่าอัตราผลตอบแทนภายใน
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือเรียกว่าเราเรียกว่ามันเป็นเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ละกันเนาะที่จะ เป็นอัตราคิดลบ คิดลดที่ทำให้ เอ็น พี วี เนี่ย ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับที่เป็น N, เอ็น พี วี เนี่ย มันเท่ากับศูนย์นะ
อืม
แล้วทำไมถึงต้องเท่ากับศูนย์
เออ
เพื่อที่เราจะได้เข้าใจผลตอบแทนต่อปีที่แท้จริง
อืม
ไม่ได้ไปนับมูลค่าปัจจุบัน สุทธิของ asset นั้นนะครับง่ายๆคือมันเอาไว้ใช้วัดความคุ้มค่านั่นแหละครับก็คืออยู่ใน
อ่า
under ที วี เอ็ม อีกทีว่าโอเคมันคุ้มค่าไหมที่เราจะเอาเงินไปลงในระยะเวลานี้กับสินทรัพย์นี้
อืม อืมอืมการจะเลือกสินทรัพย์ตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องทำการบ้านหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ฮะ
เออแต่แน่นอนแหละมันเป็นเงินของเราอะเนาะเราก็ต้อง
ใช่ครับเนี่ยเรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ต้องคิดหนักพอสมควรนะ
เออ อืมอืม
ซึ่ง หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วฉันไม่ได้เรียนการเงินมาฉันจะลงทุนได้ไหม
อืม
จริงๆการลงทุนหลายๆแบบ ก็ทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้ความรู้นะครับอย่างเช่นการ ดี ซี เอ อย่างเงี้ยครับ
อืม
การ ดี ซี เอ โดยที่เลือก ว่าเราจะ ดี ซี เอ ที่สินทรัพย์ไหน ก็อาจจะไม่ต้องดูลึกขนาดนี้อาจจะดูแค่สถิติที่ ที่ผ่านมาของ ตัวสินทรัพย์นั้นๆเช่นการจ่ายปันผลหรือว่าอัตราการเติบโต
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในหุ้นหรือว่าในกองทุนก็ตาม ซึ่งพอยึดจากตรงนั้นได้แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่ ดี ซี เอ หรือ ก็จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ว่ามัน จะมีตัวตัวประกอบหรือองค์ประกอบอะไรมากมายเท่าไหร่นักเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาลงทุนเพื่อระยะยาวและในระยะยาวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพอ ดี ซี เอ มาเนี่ยมูลค่าต่อเงินที่เราลงเนี่ย มันจะไม่ได้ลดลงมากหรือว่าจะหรือว่าเพิ่มขึ้นในอัตราที่พึงพอใจค่อนข้างพึงพอใจพอสมควร
เออจริงๆแล้วเนี่ย ดี ซี เอ อ่ะหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันดีเนาะส่วนตัวผมเองเนี่ยก็มองว่ามันคือทางลงทุนที่ง่ายที่สุดแล้ว
ครับ อ่าใช่ครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมากเราหาเงินมาก้อนนึงเราก็วางแผนไว้เลยว่าจะลงเงินทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนว่าไปใช่ไหมครับแต่บางครั้งเนี่ยมันก็แอบคิดเหมือนกันเพราะสินทรัพย์บางตัวเนี่ยมันขึ้นตลอด
อืมครับ อืม
เดือนนี้เรามีจำนวนเงินเท่านี้เราอาจจะซื้อจำนวนหุ้นได้สักประมาณร้อยหุ้น
อืม
เดือนถัดไปจำนวนเงินเท่าเดิมเราอาจจะเหลือแค่แปดสิบหุ้น
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันกำไรจริงไหมครับคุณดอน
จริงๆอย่างที่ผมบอกว่าโมเดลของ ที วี เอ็ม เนี่ยมันคือเรื่องของราคาของเวลาเนาะ
อืม
มูลค่าของเวลาที่เราต้องจ่ายไป ผมอยากลองให้พี่กันคิดย้อนไปอีกทีนึงดีกว่าว่า พี่กันอาจจะบอกว่าโอเควันนี้ผมหนึ่งหุ้นเนี่ยผมซื้อสมมุติว่าราคาสิบห้าบาทใช่ไหมครับ พอวันเดือนถัดมาที่เราจะ ดี ซี เอ เนี่ยเราเห็นว่าหุ้นเนี่ยราคา ยี่สิบห้าบาทแหละแล้วอุ้ย แพงกว่าเดือนที่แล้วตั้งสิบบาท
เออ
เราลองคิดกลับกันดูครับว่าแต่เดือนที่แล้วเราได้ถูกกว่าเดือนนี้สิบบาทเลยนะ
อ่ะ
อืมเท่ากับว่าเราเคยซื้อในราคาที่มันถูกกว่า และถ้ามันขึ้นต่อเท่ากับว่ายี่สิบห้าบาทที่พี่กันซื้อ ที่พี่กันกำลังจะกดซื้อเนี่ย มันกำลังจะเป็นของถูกในอนาคต
อืม
อืม และพอนำมาเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ย พอถ้าในอนาคตสินทรัพย์เนี่ยโต สมมติเป็นหุ้นในบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วกันครับ กำไรไปเรื่อยๆผ่านไปสักห้าปีสิบปีบริษัทนี้ก็ยังไงมูลค่าก็ต้องมากขึ้นตามวงจรเศรษฐกิจอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืมอืม
แล้วพอไปอยู่ณตรงนั้นเนี่ย พี่กันมองย้อนกลับมาเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่หุ้นละห้าสิบบาทแต่พี่กันเคยได้ในราคาสิบบาทสิบห้าบาทนะครับ
อ่า
อย่างเงี้ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเนี่ยแหละ คือราคาของเวลา
อืมราคาของเวลา
ใช่ครับ
ถ้าในมุมการลงทุนเนี่ยมันก็พอเข้าใจได้อยู่เนาะจริงๆคำว่าราคาของเวลามันมีอีกเรื่องหนึ่งเข้ามาด้วยก็คือเรื่องของการผ่อนสินค้า
ครับ
เออแบบซื้อวันนี้
เรื่องของหนี้สินอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะอ่า
ได้ใช้เลยอ่าถูกต้อง ตอนที่แล้วเราเพิ่งคุยกันไปอีกเรื่อง buy now pay later เออ
อืม
มันอยู่ในกรอบของ ที วี เอ็ม เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อ่ะบางคนก็บอกนี่ว่าซื้อวันนี้เราก็ได้ใช้วันนี้เลยดอกเบี้ยที่คิดขึ้นมาเนี่ยเราเฉลี่ยมาตกหนึ่งวันหนึ่งไม่กี่บาทแบบเนี้ยมันคุ้มค่าจริงๆไหม
อืม ต้องบอกว่าทุกวันนี้นะครับ การผ่อนเนี่ย ผมมองว่ามันก็เป็นตัวเลือกที่ สมควรและดีพอสมควรนะครับเพราะว่า ในการเรียกว่าเป็นกลไกเศรษฐกิจอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับในการกู้ยืมการผ่อนมันเป็นกลไกในเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ทำให้
อืม
เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยโต
อืม
นะครับแต่ว่ามันก็ส่งผลเสียด้วยนะครับสำหรับคนที่กู้ยืมหรือว่าผ่อนนะผมจะยกตัวอย่าง ที่ร้ายร้ายแรงเลย เช่น หนี้บัตรเครดิต
เออ
ทำไมมันถึงร้ายแรงเพราะว่า
ครับ
ดอกเบี้ยเนี่ยสูงมาก
อืม
นะครับแล้วพอดอกเบี้ยสูงเนี่ย ความคุ้มค่าที่เราจะไปจ่าย ดอกเบี้ย ของบัตรค่าบัตรเครดิตเนี่ย มัน เรียกได้ว่าสำหรับผมไม่คุ้มค่าละกันแล้วก็
อืมอืม
พอมันเป็นดอกเบี้ยทบต้นแล้วเนี่ย ดอกเบี้ยทบต้นในการลงทุนนี่เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งเลยนะครับ
อืม
แต่กลับกัน ลองมามองในมุมของ หนี้สินสิครับ ดอกเบี้ยทบต้นก็เป็นศัตรูตัวฉกาจที่จะเล่นงานการเงินของคุณได้เหมือนกันนะครับอาจจะทำกระเป๋าแห้งไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่า
อืม
ปัญหาหนี้สินครัวเรือนในประเทศเราก็ค่อนข้างค่อนข้างสูงครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ มีมาจากเนี่ยแหละฮะบัตรเครดิตก็เป็นหนึ่งในตัวแปรหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า
อืมอืม
ดอกเบี้ยเขาค่อนข้างโหดร้ายนะครับ
อ่า ในขณะที่บางคนเนี่ยก็จะมองว่าการผ่อนก็เป็นการแบบซื้อโอกาสได้ใช้ของเลยแต่สุดท้ายแล้วถ้าสุดท้ายวางแผนไม่ดีอ่ะดอกเบี้ยทบต้นนี่เล่นเราหนักมากจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับแต่มันก็มีของบางชนิดนะที่ซื้อสดก็เสียเปรียบอย่างเช่นรถยนต์เนี่ยสมมติว่าเราซื้อสดไปเลย
อืม
ไม่คิดที่จะไม่อยากเสียดอกเบี้ยก็ซื้อสดไปเลยแต่สุดท้ายเราจะเสียเปรียบเพราะว่าราคารถมันลงเรื่อยๆขายไปเนี่ยอาจจะแบบได้เงินน้อยกว่าเงินสดที่เราเสียไปด้วยซ้ำบางคนเขาก็เลยเลือกที่จะดอกเบี้ยผ่อนต่ำเออแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกันนะทั้งน่ากลัวทั้งดีก็คือผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์โอ้โหอันนี้ก็ยิ่งไม่รู้
อืม ครับ อ่า
limit ตัวเองเข้าไปใหญ่
อืมใช่ครับ
อืม
จริงๆส่วนของรถยนต์นี่เป็นอะไรที่ เราน่า topic หน้าเราน่าพูดถึงเหมือนกันนะครับ
เออ
ในเรื่องของที่ว่า เงินเดือนเท่าไหร่ถึงควรจะมีรถ
อืม
ค่าใช้จ่ายของการซื้อรถยนต์เนี่ยเด็กจบใหม่ อยากจะซื้อรถอยากจะมีรถสักคันนึงใช้เดินทางไปทำงานต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
อืมอืมอืมน่าสนใจ
เดี๋ยวเราก็ น่าจะเป็น
ได้
topic ในวันข้างหน้าถ้าคุณผู้ชมอยากฟังหรือว่าสนใจ topic นี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ
ได้ครับคอมเมนต์มาได้เลย
จะได้ไป เราจะได้ไปหาข้อมูลทำ research มาต่างๆเพื่อที่จะเอามา ย่อยแล้วก็ทำเป็นความรู้ฉบับง่ายๆเนาะ
อืม
ให้ผู้คนที่ได้ฟังพอดแคสต์เราไป
ใช่ครับผมอ่ะสุดท้ายนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยกลับมาที่ในเรื่องของการเทรดบ้างดีกว่าเพราะว่าเราเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดเนาะซื้อขายสินทรัพย์ทั้งทองคำคู่เงินแล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยอยากจะให้คุณดอนได้แชร์แบบนี้ว่า
ครับ อืมครับผม
ที วี เอ็ม เนี่ยมันสามารถเป็นเครื่องมือหรือเป็นแนวคิดใช้ในการเทรดได้ยังไงบ้างครับ
อืม ผมว่ามันเป็นได้ทั้งเครื่องมือนะครับแล้วก็เป็นได้ทั้งแนวคิดเลย
อืม
ในในความหมายของเครื่องมือเนี่ย ก็อย่างที่เราได้พูดไปเมื่อกี้คือการตีมูลค่าของหุ้นนะครับส่วนในเรื่องของแนวคิดเนี่ยหลักๆเลยผมคิดว่ามันคือค่าเสียโอกาสหรือว่า opportunity cost
อืม
นะครับซึ่งพออยู่ในวงการการลงทุนแล้วเนี่ย opportunity cost หรือว่าค่าเสียโอกาสที่เราจะเจอเนี่ย มันคือค่าเสียโอกาสที่เราไม่ทำอะไร
อืม
ก็คือเป็นคำพูดที่ค่อนข้างคลีเช่ก็คือรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
อ่า
นะฮะหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันกดซื้อตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันไม่กดซื้อตรงนี้
อ่า
ซึ่งการตัดสินใจที่จะไม่ทำหรือว่า ไม่เลือก ลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ย ก็เป็นการตัดสินใจที่มีต้นทุนที่ต้องเสีย
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของ กำไรหรือว่าประสบการณ์ก็ตาม
ครับ
มันมีต้นทุนที่ต้องเสียหมดเลยซึ่ง จริงๆเราต้องเทียบด้วยครับสุดท้ายแล้วว่าความเสี่ยงที่เรามีที่เรารับได้กับผลตอบแทนเนี่ย เราพอใจกับมันที่เท่าไหร่
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนเนาะเรื่องอะไรแบบนี้แล้วมันแล้วแต่บุคคลด้วยครับ
โอเคครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าตัวเรามีความพร้อมแล้วก็มีความรู้ในสิ่งที่ทำขนาดไหนเนาะ ที วี เอ็ม เนี่ยไม่ได้บอกให้เรา enjoy กับปัจจุบันที่สุดจนลืมอนาคตนะครับแต่มันคือการที่เราวางแผนในปัจจุบันให้ดีเพื่อให้มีอนาคตที่สดใสในวันข้างหน้านะครับยังไงเนี่ยสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณดอนด้วยนะครับที่มาจอยด้วยกันในวันนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าอ่ะอยากจะใกล้ชิดกับคุณดอนมากขึ้นนะครับเรามีกลุ่มที่เป็น
ครับ
Open Chat ด้วยเนาะเราก็จะมีหน้าที่ของเป็นแอดดอนในการ
ใช่ครับ
<laughs> คอยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยไปด้วยนะครับยังไงก็ฝาก Open Chat ไว้นะครับแอดดอนตอบเองนะครับแล้วก็มีข่าวสารมีโปรโมชั่นดีๆก็จะมาที่นี่ที่แรกเลยใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวรอบหน้านะครับอาจจะมาคุยกันอีกใน topic ถัดไปนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะฟังเรื่องไหนที่เกี่ยวกับ basic ทางการเงินการบริหารจัดการต้นทุนหรืออยากจะรู้เรื่องการเทรดเนี่ย Wealth Being เดี๋ยวเราจัดการให้แน่นอนเลยนะครับเนี่ยก็ฝากรายการนี้ไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
Wealth Being Podcast นะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ